ครับผมเพื่อนๆวันนี้นะครับ ก็เป็นวันสงกรานต์นะครับ เราก็จะมากินเมนูบ้านๆนะครับ แกงขนุนนะครับ เป็นเมนูเขาเรียกว่ามงคลนะครับ กินแล้วช่วย หนุนช่วยดันให้เราไปในสู่ที่ดีขึ้นในชีวิตนะครับ น้ำกำลังเดือดโมโหมากๆนะครับ วันนี้แกงใส่ปลาแห้งนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ชะอมกับผักแคนะครับ อย่างอร่อยเลย เดี๋ยวไปตั้งโต๊ะชิมกันครับผม ครัวหน้าบ้านสวัสดีครับ สวัสดีวันสงกรานต์เนาะวันนี้วันที่
13
13 แล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ หลายๆท่านนะครับ อาจจะได้กลับบ้านกันนะครับ กลับบ้านไปเที่ยวหาญาติหาพี่หาน้องหาพ่อหาแม่กันนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยเนาะที่ปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียวนะครับสำหรับ ประเพณีวันสงกรานต์นะครับ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เพราะว่าอากาศมันร้อนควันพิษมันเยอะนะครับ ช่วงนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ขับรถระวังด้วยนะครับ ผมเพื่อความปลอดภัยนะครับ วันนี้ครัวหน้าบ้านก็มีเมนูพิเศษเมนูเขาเรียกว่าเมนูมงคลอ่ะ แกงขนุนนะครับ แกงขนุนนี่แต่จริงแล้วมันจะเป็นเมนูมงคลที่ว่ากินแล้วช่วยหนุนช่วยดันให้เราไปสู่ในสิ่งที่ว่า ดีขึ้นนะครับ แล้วก็มีแกงพิเศษแกงมะรุมใช่ไหมเอาเดี๋ยวให้ตากล้องโชว์หน่อย แกงมะรุมก่อนเลย ว้าวเอียงหมดได้ แกงใส่ปลาแห้งหอมมากนะครับ เดี๋ยวเอาภาพขึ้นข้างบนให้ดูนะครับอันนี้แกงขนุน แกงขนุนนี่จริงๆต้องใส่หมู3ชั้นนะแต่ว่าเราใส่ปลาแห้งเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าซื้อปลาแห้งมา2ตัวตัวละ50 บาทนะครับ2ตัวก็100 บาทเอามาใส่นะครับอ่ะถึงเวลาชิมกันแล้วนะครับข้าวเยอะจัง เมนูวันนี้ชวนกันมีกินข้าวนะครับยังไม่ได้กินข้าวก็มากินด้วยกันมาชิมด้วยกันนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ช่วยติชมคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับ เอากินเลยเนาะ
กินเลย
โอเคครับรับชมรับชิมด้วยกันนะครับ อย่าลืมนะครับ อ๋อ มีไอ้นี่ด้วยเขาเรียกว่าปลาอะไรนะ
ไม่รู้
มันเหมือน
ปลาลิ้นหมาหรอไม่รู้
ไม่รู้เนาะเป็นปลา มันไม่เค็มนะเป็นปลาแบบกินแล้วมันๆใช่ไหมประมาณเค็มนิดๆเหรอ
เค็มนิด
เค็มนิดๆนะแต่เวลากินกับข้าวข้าวสวยแล้วอร่อยนะครับวันนี้เรากินข้าวสวยกัน คือวันหยุด <laughs> คือวันหยุดสงกรานต์เนี่ย เราสองคนไม่ได้ไปไหนนะครับทั้งตากล้องและคนหน้าบ้านไม่ได้ไปไหนเลยนะครับต้องทำงานนะครับเพราะว่า มันเป็นงานบริการนะครับ กินแกงมันหนุนหน่อยเด้อ นี่ใส่ผักชะอมเส้นโตๆยาวๆเลย อ้าวนี่ครับโอ้เนี่ยข้าวมันจะเยอะไปแล้วไหมนั่นกินไม่หมดนะเนี่ย เอาถ้วยไหนเดียว ไหวไหมเนี่ยเอากินเสร็จแบ่งกันไหม เยอะกันนะข้าวอ่ะโอ้โห แต่กล้องบอกว่าหิวข้าว ว้าวมาเลย ก็เหมือนเดิมนะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับคลิปเมนูแกงขนุนกับแกงมะรุมนะครับ แกงมะรุมนี่ภาคอีสานมีเนาะใช่ไหม
อืม
แต่หลายๆภาคนะครับภาคใต้ก็มีครับแต่หลายๆภาคอาจจะแกงไม่เหมือนกันนะครับภาคใต้ภาคอีสานอาจจะมีแกงแบบแกงส้มหรือว่าแกงเปรี้ยวๆนะครับแต่ของเราในแกงแบบสุดเหนือนะครับ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ แกงขนุน นี่ ได้หยิบเลย ปลาชิ้นโตๆเลย ให้ตากล้องหน่อยปลาแบบชิ้นเบ้อเร่อเลย ใช้มือเลยนะครับ โอ้โหดูดิ เป็นเส้นนะ ยอด อืม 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 ขี่ไปมา ขี่ไปเที่ยว แมว ปลานี่ตัวโตนะปลาแห้งอ่ะ เนี่ยชิ้นเป็นชิ้นใหญ่ๆเลย มันมาก ร้อนนะอากาศอยู่นี่เนาะ
อากาศร้อน
อืม อืม นอนเฝ้า อืม อืม
ไม่ใช่หรอ
อืม อืม มีแก้วนะ
นี่จ้ะ
กินต้องระวังครับมีแก้งเนาะ แซ่บอย่างเดียวไม่ได้ครับ ต้องระวังด้วยนะครับ ขอชิมมะรุมหน่อยเป็นไง มะรุมนี่ก็เป็นปีสองปีแล้วไม่ค่อยได้กินนะไม่ มันไม่ค่อยมีต้นมาเนาะ รูดจริงเหรอ ไอ้มะรุมนี่ใช่ไหมที่ว่า เขาเอาใบมันต้มอ่ะใช่ไหมถูกไหม ใบต้มจะหวานมากใช่ไหมใบยอดอ่อนของมันอ่ะ เอามาต้ม
ก็กินกับน้ำพริก
เหรอ
แต่มันจะเป็นยาระบายนะ
ยาระบาย
กินแล้วท้องเสีย ถ้ากินเยอะอะ
อ๋อ ชะอมยาวๆเลย ขออนุญาตใช้มือเลยนะครับ กินแบบบ้านๆเลย ขนมนะชิม แต่น้ำมะขามเปรี้ยวกำลังจะเปรี้ยวนิดนึงนะ แกงเองครับ จะบอกว่า ในเมืองอะครับ เงียบเหงามากใช่ไหม เพราะว่า <laughs> แต่คนนี้มาทำงานในเมืองอะครับเขากลับไปเที่ยวบ้านนอกกันหมดแล้วแถวบ้านนอกนะ ค่ำๆแบบนี้จะมี เสียงเพลงเสียงดนตรีเสียงงานฉลองงานเลี้ยงงานอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องไตใหญ่หรือว่าพี่น้อง ที่อยู่แถวชานเมืองนะครับ เขาก็มาทำงานในเมืองกันถึงเวลาวันเนี้ย ถึงวันที่15 16 17นู่นเนาะก็เข้าลง ที่ เขาจะต้องไปฉลองกันไปกินไปหาพ่อหาแม่กันแถวบ้านนอกกันสนุกกันครับโอ้เสียดายนะครับเราก็อยากจะมีตรงนั้นบ้างนะ แต่วันหยุดมันไม่ได้เนาะครับก็คงต้องมีโอกาส ไปในเวลาที่มันไม่ใช่งานพิเศษแบบนี้นะครับ แกงขนุนอร่อยนะ หนุนเปื่อยดี เป็นขนุนอ่อนนะเอามาแกงครับแต่บางที่เขาแกงขนุนแก่นะจะเป็นข้างในเป็นเม็ดละแต่นี่เป็นขนุนอ่อนนะแต่จะเปรี้ยวนิดนึงใส่น้ำมะขามนิดนึง อร่อยอยู่ ร้อนๆ
อร่อย
อร่อยไหม อร่อยแต่ต้องระวังก้างนิดนึง ก้างปลาเยอะ ขอมือจับมะรุมหน่อยนะพี่น้อง นี่กินเป็นนะเนี่ยแต่กล้องกินเป็น เรากินไม่เป็นเคี้ยวไปหมดเลยอะ
มันต้องรูด
เหรอ
มันต้องเปื่อยกว่านี้หน่อย
เอาต้องเปลือกตรงนี้เหรอ
บีบแล้วต้องแตกอ่ะ
เอาเหรอ
เวลาเราต้มแล้วเราต้องบีบ
เอาเหรอ
ใช่
อันนี้มันอ๋อไม่ค่อยสุกอะเนาะ
มันไม่สุกดี
อ๋อแต่ก็หวานอยู่
ได้อยู่
อืม
ถ้าสุกเนื้อมันจะรูดถึงเปลือกเลย
อืม อืม นี่เป็นประสบการณ์เหมือนกันนะเพราะว่า
อีกนิดนึง
ไม่เคยเอามาทำแกงกินนะมะรุมเนี่ย
เอาไปทำอะไรอ่ะ ไม่เคยกินเลย
ไม่ยังไม่เคยกิน
อ๋อไม่บอก
ใช่เคยกินแต่
นึกว่าเคยกิน
แม่
นึกว่าเคยทำ
เคยกินแต่ยอดมัน
มันต้องต้มให้มันเปื่อยกว่านี้หน่อย
อืม มันก็
บีบ
ครั้งหน้าเนาะถ้าได้ทำเอาเปิดวันนี้เพราะว่า ทำสองเมนู ซึ่งว่าเวลามันก็จำกัดด้วย
แล้วแกงขนุนอร่อย
แกงขนุนอร่อยไหมเปรี้ยวนิดๆนะ โอเค เดี๋ยวเราก็ปิดคลิปเนาะคลิปสั้นๆนะครับที่ชวนเพื่อนๆมาทานข้าวด้วยกันสำหรับเมนูของเราก็เป็น แกงขนุนนะครับใส่ปลาแห้งแล้วก็แกงมะรุมใส่ปลาแห้งนะครับถึงมะรุมมันตากล้องบอกว่า ต้องเปื่อยนิดนึงนะครับก็มันถือว่าเป็นประสบการณ์ในการทำนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำให้มัน เปื่อยแล้วก็นิ่มเลยคือจับแล้วบีบปั๊บแตกปุ๊บรูดปุ๊บติด
อืม
ไอ้นี่เลยใช่ไหม
ใช่เปลือกเลย
โอเคเดี๋ยว ครั้งหน้าถ้ามีโอกาสถ้าเห็นถ้าได้ซื้อมา จริงๆแล้วมันต้องแกงใส่พวกไข่มดแดงอะไรด้วยเนาะ
อืม
ไข่มดแดงซื้อแล้วก็เอาไปลืมที่บ้านนะ <laughs>
ลืมเอามา
ใช่ อ่ะโอเคเนาะ
เอ๊ะ
สั้นๆนะครับสำหรับคลิปนี้อาจจะไม่ยาวต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า ทำงานมาเหนื่อยๆร้อนด้วยแล้วไปแกงโอ้โหอากาศร้อนมากเชียงใหม่นะครับบอกเลยว่าร้อนจริงๆนะครับ ทำงานมาเหนื่อยๆ ไปทำกับข้าวมาก็มานั่ง ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับเอาไว้คลิปหน้านะครับ ดูว่าครัวหน้าบ้านจะเอาอะไรมาทำให้กินให้ชมกันเนาะ
ค่ะ
โอเคสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับช่วยติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับผม
Dripping like gold, you've got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen.